เอาละค่ะ กลับมาสู่หัวข้อ Fitness testing กันนะคะ เรายังอยู่ที่เรื่องของการทำ pre-test procedure นะคะ เอาละนอกจากการที่เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ สิ่งต่อไปก็คือเราควรจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราจะวัดคืออะไรใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการบันทึกผลเป็นอย่างไรนั่นเอง หัวข้อในวันนี้ก็คือ uh, accurate measurement and recording of test results นะคะ โอเค ความหมายของคำว่า accurate นะคะคำนี้แปลว่าถูกต้องแม่นยำนะคะ measurement ก็แปลว่าการวัดผล การวัดผลที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะไปวัดน้ำหนักชั่งน้ำหนักอย่างเงี้ย สิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมก็คือเครื่องชั่งน้ำหนัก ไม่ใช่ถือไม้บรรทัดไป ถูกไหมอันนี้อันนึงเนาะที่จะต้องที่จะต้องอมีสตินิดนึงก่อนที่เราจะเตรียมนะคะ ถัดไปก็คือ recording of test result record ก็แปลว่าบันทึกผลนะคะ วิธีการบันทึกผลการทดสอบนั่นเองนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการที่ว่าเนี่ยนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค ดูแล้วอ่านตามครูนะคะ โอเค คำแรกนะคะ sheet sheet นะคะ แปลว่าแผ่นกระดาษนะคะ กระดาษที่เอาไว้เขียนนี่แหละนะ เขาเรียกว่า sheet เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะ อ่านว่า record record นะคะ แปลว่าบันทึก จริงๆ แล้วเนี่ย ถ้ามันเป็น verb นะคะ อ่านว่า record นะคะ เสียงสูงที่คำว่า cord ตัวนี้ แต่ถ้าเขียนเหมือนกัน แต่เป็นคำนาม ตัวนี้อาจจะแปลว่าแผ่นเสียง รู้จักแผ่นเสียงไหมสมัยนี้ไม่มีแล้วนะ แผ่นเสียง ตัวนี้จะอ่านว่า record record นะคะ เพราะฉะนั้นออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็น verb อ่านว่า record นะคะ บันทึกนั่นเอง ต่อไปค่ะ อ่านตาม as you get it as you get it นะคะ แปลว่าทันทีที่ได้ผล ทันทีที่ได้รับมานะคะ ต่อไป forget forget แปลว่าลืมนะ ต่อไปนะคะ ฝั่งนี้มั่ง reliable reliable แปลว่าน่าเชื่อถือนะคะ ต่อไปค่ะ repeat repeat นะคะ แปลว่าทำซ้ำ ต่อไปคำนี้นะคะ submaximal submaximal นะคะ ก็แปลว่าที่ไม่ใช้แรงเยอะนะคะ ถ้าเห็น max เนี่ยมันแปลว่าเยอะถูกไหม แต่ sub มาอยู่ข้างหน้ามันก็ทำให้น้อยลงนะคะ ก็จะแปลว่าทำให้แรงมันน้อยลง submaximal คือที่ไม่ได้ใช้แรงเยอะ ต่อไปค่ะ trial trial นะคะ แปลว่าการทดสอบเนาะ ต่อไปค่ะ maximal maximal นะคะ ก็ที่ต้องออกแรงเยอะนั่นเอง ตรงกันข้ามกับคำนี้ใช่ไหม ต่อไปนะคะ measurement measurement นะคะ แปลว่าการวัดค่า ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ interpret interpret นะคะ โอเค แปลว่า แปลว่าหรือตีความว่าประมาณนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ normative normative นะคะ แปลว่าที่ใช้กันอย่างทั่วไปหรือว่าแพร่หลายประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เราได้คำศัพท์แล้วทีนี้เรามาแปลกันนะคะ อันแรกเขาบอกว่า use of correct sheet to uh, to record your results นะคะ use of ก็คือใช้นะคะ correct sheet ก็คือใช้แผ่นกระดาษที่มันถูก ก็คือว่ามันมีฟอร์มต่างๆนะ ใช้ให้มันถูกเพื่อที่จะ record ก็คือเอามาบันทึกผลนะคะ ที่เราต้องการนะคะ มันจะมีแบบฟอร์มต่างๆ ซึ่งเอาไว้วัดผลในในแต่ละส่วนของการทำ fitness test นะคะ ก็ต้องใช้ให้ถูกต้อง ต่อไปค่ะ record each result as you get it so you don't forget นะ ก็คือให้บันทึกผลนะคะ แต่ละอันเลย each แปลว่าแต่ละ ให้บันทึกแต่ละผลนะ ทันทีที่ได้รับผลมาเลยนะ อย่าอย่ารอให้ทำเสร็จแล้วค่อยมาบันทึกมันจะลืมนะ so you don't forget so แปลว่าดังนั้นเนี่ย คุณก็จะได้ไม่ลืม don't forget นะคะ For reliable results ก็คือสำหรับผลที่น่าเชื่อถือได้เนี่ยนะนะคะ all fitness tests should be repeated ก็คือการทำ fitness test ทั้งหมดเนี่ยควรที่จะมีการทำซ้ำอีกครั้ง should be repeated นะการทำ fitness test เนี่ยเขาไม่ได้ทำกันแค่ครั้งสองครั้งอาจจะทำสามครั้งหรือ ห้า ครั้งแล้วเอาผลมาเฉลี่ยประมาณนี้นะคะ For sub-maximal fitness test it may be repeated on the same day นะสำหรับ fitness test ที่มันออกแรงไม่เยอะ sub-maximal ถูกไหม it may be มันอาจจะคำว่า may be แปลว่าอาจจะอาจจะทำซ้ำ repeated นะคะ on the same day ก็คือวันเดียวกัน same ก็แปลว่าเหมือนกันเดียวกันอย่างนี้ For maximal fitness test แต่ถ้าอันไหนที่เป็น maximal คือออกแรงเยอะนะคะ A longer recovery period is required between trials ก็คือเราต้องการ longer recovery period ก็คือช่วงที่พื้นฟื้นฟูเนี่ยก็จะต้องยาวนานหน่อยนะคะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ require จำเป็นมากเลยนะในระหว่างการทดสอบแต่ละครั้งนะคะนะต่อไป use correct unit of measurement and nomogram uh, special charts for result interpretation นะคะ correct unit ก็คือใช้หน่วยนะคะ unit แปลว่าหน่วย ใช้หน่วยวัดที่ถูกต้องนะคะ of measurement ก็คือหน่วยวัดเนี่ยนะที่ถูกต้อง แล้วก็มี nomogram nomogram เนี่ยเป็น special chart ก็คือเป็นชาร์ตพิเศษนะคะ เป็นลักษณะของตารางอะไรอย่างเงี้ยที่เอาไว้ใช้เขาจะเรียกว่า nomogram นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่า nomogram คืออะไรนะ ก็คือใช้หน่วยวัดที่ถูกต้องใช้ nomogram ที่เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะเอามาทำ result interpretation interpretation ก็คือการแปลผลนะคะ คือตัวเลขที่ได้มาเนี่ย เราจะต้องเอาไปเทียบกับตารางเพื่อที่จะดูว่าอ่าอยู่ในระดับไหน เลเวลไหนประมาณนี้นะ สุดท้ายค่ะ use the published normative data tables to in, uh, to interpret the fitness test results นะคะ ก็ให้ใช้นะคะ use published normative data tables table ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าโต๊ะนะ แปลว่าตาราง ก็คือให้ใช้ตารางไอ้ข้อมูลที่เป็นที่ยอมรับทั่วไปนะคะ ให้ใช้ตารางตรงนี้เพื่อที่จะเอามา ตีความหรือคะหรือว่าแปลผลนะคะของ fitness test ออกมานั่นเอง ดังนั้นในการทำ fitness test เราจะต้องเตรียม ส่วนนี้ด้วยเพื่อที่จะเอาไว้อ้างอิงนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือการเตรียมตัวก่อนที่จะทำ fitness test นะคะ เรายังเหลืออีกหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะไปดูถึงเรื่องของวิธีการ test ทั้งหมดว่าคืออะไร ติดตามดูคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ